อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซื่อจือระวัง เมื่อมองการต่อสู้ของหนึ่งคนกับหนึ่งพยัคฆ์เสียงร้องด้วยความตกใจจึงเกิดขึ้นพร้อมกันเป็นระลอกคลื่น คนไม่น้อยยกธนูขึ้นเล็งไปตรงกลาง แต่หลัวเทียนเฉิงโรมรันพันตูกับพยัคฆ์ร้ายนั้นอย่างดุเดือดยิ่ง ทุกคนจึงไม่กล้าที่จะปล่อยลูกธนูในมือตนออกไป ด้วยเกรงว่าจะยิงถูกคนบาดเจ็บ เจาเฟิงตี้จ้องมองสถานการณ์ตรงหน้าด้วยท่าทีครุ่นคิดล้ำลึก ไท่จื่อเฟยยืนอยู่ข้างกายด้วยใบหน้าขาวซีด แต่เจาเฟิงตี้กลับมิได้หันมามองเลยสักนิด สถานการณ์ตรงหน้าพลันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหัน พยัคฆ์ร้ายร้องคำรามเสียงยาว มันสะบัดหางโดยแรงเกิดเป็นฝุ่นตลบอบอวนขึ้น หลัวเทียนเฉิงกระโดดหลบ แต่แรงลมที่ปลายหางของมันดุจคมมีดทำให้เขาเกิดเจ็บที่อุ้งเท้าขึ้น จึงยืนไม่มั่นคงสักเท่าใดนัก และในเวลาเพียงชั่วพริบตานี้เอง พยัคฆ์ร้ายก็กระโจนเข้าใส่หลัวเทียนเฉิงจนล้มลง อ้า คนไม่น้อยร้องขึ้นด้วยความตกใจ ซื่อจือ เจินเมี่ยวและชูหยาจิ้นจู่นั่งอยู่ด้วยกันบนหลังม้าที่วิ่งทะยานเข้ามา เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า เจินเมี่ยวก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ นางลูบคลำที่หน้าอกตน แล้วล้วงเอามีดเล่มหนึ่งออกมา ชุดมีดที่หลัวเทียนเฉิงมอบให้นั้นมีสามเล่ม แต่เล่มนี้เบาและพกง่ายที่สุด นางจึงนำมาเป็นกริชเสียเลย เจินเมี่ยวติดตามขบวนออกมาล่าสัตว์ด้วย จึงยัดไว้ในอกเพื่อเป็นอาวุธป้องกันตัว ครั้นได้ยินเสียงอันคุ้นเคย หลัวเทียนเฉิงก็หันไปมอง เขาเห็นบุคคลที่เขาคุ้นเคยอย่างยิ่งผู้หนึ่ง หยิบมีดออกมาอย่างสงบนิ่ง เพื่อหวังจะใช้งานมัน หลัวเทียนเฉิงหน้าบิดเบี้ยวไปทันที เขาอาจมิได้ตายใต้คมเขี้ยวพยัคฆ์แต่อาจต้องตายเพราะมีดทำอาหารของภรรยา ทั้งยังเป็นมีดที่เขามอบให้ด้วยตนเองอีกด้วย ยามนี้เขามิอาจคิดอันใดให้มากความได้ จึงใช้สองเท้าเกี่ยวขาข้างหนึ่งของมันไว้ แล้วบิดหักโดยแรง ได้ยินเพียงเสียงแกรกดังขึ้น กระดูกของพยัคฆ์ร้ายนั้นหักเสียแล้ว มันล้มลงดิ้นรนอยู่บนพื้นด้วยความเจ็บปวด หลัวเทียนเฉิงยืนขึ้น ตบฝุ่นบนร่างตนหน้าตาเฉย แต่แล้วกลับชะงักแข็งค้างไปทันใด ธนูปริศนาดอกหนึ่ง ซึ่งไม่ทราบมาจากที่ใด พุ่งเข้าใส่เจินเมี่ยวและชูหยาจิ้นจู คุณหนูสี่ ระวัง ในหัวหลัวเทียนเฉิงว่างเปล่า เขาพุ่งเข้าไปทันที เจินเมี่ยวกับชูหยาจิ้นจู่นั่งอยู่บนหลังม้าด้วยกัน ชูหยาจิ้นจู่อยู่ด้านหน้า เจินเมี่ยวอยู่ด้านหลัง ลูกธนูปริศนาดอกนั้นแหวกอากาศมาด้วยความเร็วอย่างที่สุด จนเกิดเสียงหวืดอันเสียดแหลมขึ้น เจินเมี่ยวฝึกยุทธทุกวัน การเคลื่อนไหวตัวจึงว่องไวกว่าคนปกติ เมื่อคมธนูใกล้เข้ามาตรงหน้า ชูหยาจิ้นจู่ตกตะลึงอึ้งงันไปเสียแล้ว เจินเมี่ยวกลับผลักนางออก ชูหยาจิ้นจู่ที่นิ่งแข็งไปแล้วนั้น จึงร่วงตกลงจากหลังม้า ดีที่พื้นหญ้านั้นอ่อนนุ่ม คนจึงมิได้รับบาดเจ็บสาหัสอันใด แต่เจินเมี่ยวกลับหลบไม่ทัน เมื่อเห็นธนูพุ่งมาตรงหน้า ชั่วขณะนั้น นางรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ไปถึงกระดูก เป็นความหนาวเหน็บที่มิใช่ความหนาวเมื่ออยู่ใต้หิมะยามเหมัน แต่เป็นความเย็นเยียบที่พร้อมฆ่าชีวิตนางไปอย่างไร้เยื่อใย ทำให้คนรู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมาในทันใด และทำให้คนต้องหดศีรษะเข้าหาร่างไปตามสัญชาตญาณแห่งตน มีดทำอาหารที่นางยกขึ้นบังกายตน ส่งแสงวิบวับ ได้ยินเพียงเสียงกังวานใสดังติงตัง ธนูปริศนาร่วงตกลงกระแทกถูกหลังม้า ชูหยาจิ้นจู่เป็นผู้มีฝีมือในการควบม้า ม้าที่ใช้จึงเป็นม้าดุดันพันดี อาจเพราะเห็นนายตนร่วงตกลงพื้นไปแล้ว จึงมิยินยอมให้คนแปลกหน้าขี่หลัง หรือเพราะธนูปริศนาแหลมคมเกินไป ก็มิอาจทราบได้ ม้าดุดันตัวนั้นจึงร้องฮีเสียงยาว แล้วพุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้พยัคฆ์ร้ายเกือบจะทำอันตรายเจาเฟิงตี้ แต่หลังจากที่มันต่อสู้โรมรันกับหลัวเทียนเฉิง เหล่าขุนนางน้อยใหญ่ทั้งหลาย ต่างก็ล้อมวงเข้าไปรวมตัวกัน เพื่ออารักขาเขา เรื่องราวที่เกิดขึ้นและพลิกผันไปอย่างรวดเร็ว และกระทันหันนี้ มีเพียงหลัวเทียนเฉิงผู้ซึ่งคุ้นเคยกับเสียงของเจินเมี่ยวที่สุดเท่านั้น ที่จับสังเกตได้ หลังจากที่ชูหยาจิ้นจู่ตกม้า เจินเมี่ยวก็คว้ามีดทำอาหารขึ้น สกัดธนูปริศนา ธนูจึงปักลงบนหลังของม้าดุดันตัวนั้น ทำให้มันทะยานวิ่งหนีไป เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นรวดเร็วดุจประกายไฟ แม้ผู้อื่นคิดจะช่วยเหลือก็มิทันเสียแล้ว รอกระทั่งทุกคนมีสติ วิ่งตามไป ก็เห็นเพียงเงาร่างสีน้ำเงินเข้ม ทะยานขึ้นไปบนอากาศ แล้วกระโดดลงบนหลังม้า คนทั้งสองจึงหายลับไป ท่ามกลางสายตาคนทั้งหลาย พร้อมกับม้าที่ดุดันตัวนั้น
ชูหยาของข้า
หยงอ๋องรีบลงจากหลังม้า วิ่งเข้าไปหาชูหยาทันที เจาเฟิงตี้สงบสติอารมณ์ไว้ แล้วเอ่ยกำชับว่า
รีบเข้าไปช่วยชูหยาจิ้นจู่เร็วเข้า กองทัพพยัคฆ์มังกรแยกกันออกไปตามหาคุณชายผู้สืบทอดจวนกัวกงและฮูหยิน
กล่าวถึงตรงนี้ก็หยุดชะงักไป สีหน้าเขาดูสงบนิ่งยิ่ง
จะต้องค้นหาคนให้พบให้ได้
เมื่อชำเลืองมองธนูที่ร่วงตกอยู่บนพื้นครู่หนึ่ง น้ำเสียงก็เปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ
กู่มิ่ง เรื่องธนูดอกนี้มอบให้เจ้าเป็นผู้ตรวจสอบ พะยะค่ะ
บุรุษผู้นั้นยกมือขึ้นประกบกัน แต่ในใจกลับรู้สึกขมขื่นขึ้นมา เขาและหลัวเทียนเฉิงเป็นผู้บัญชาการเช่นเดียวกัน เป็นขุนนางที่มีตำแหน่งสูงสุดในหน่วยองครักษ์จิ่นหลินที่เดินทางมาในครั้งนี้ ในสถานการณ์ที่วุ่นวายปานนี้ การคิดจะหามือยิงธนูนั้นมิใช่เรื่องง่ายเลย แม้ในใจจะไม่ยินยอม แต่ยังคงเดินเข้าไปเก็บลูกธนูที่วางตกอยู่บนพื้นหญ้าอย่างสงบนิ่งนั้นขึ้นมาในที่สุด
ลูกรักของพ่อ เจ้ามิเป็นอันใดใช่หรือไม่
หยงอ๋องประคองชูหยาจิ้นจู่ขึ้นมาด้วยสีหน้ากังวล
บอกแล้วว่าให้อยู่ที่จวน เจ้าก็ไม่ฟัง คราวนี้เป็นอย่างไร เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว
หยงอ๋องบ่นพึมพำ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งหวาดกลัว เขาไม่ควรใจอ่อนให้นางเลยจริงๆ เมื่อคิดว่าบุตรสาวต้องแต่งไปยังดินแดนหมานเว่ย จึงได้พานางออกมาล่าสัตว์ด้วย โดยมิสนว่าสตรีสูงศักดิ์มากมายที่มาล้วนเป็นภรรยาของขุนนางใหญ่ทั้งสิ้น ไม่มีแม่นางน้อยใดที่ยังไม่ออกเรือนสักคน หยงอ๋องสำรวจไปทั่ว เมื่อมีพบบาดแผลจึงค่อยๆวางใจลง
ชูหยา ต่อไปมิอาจเอาแต่ใจได้อีกแล้ว
ท่านพ่อ ตั้งแต่ตกจากหลังม้า ชูหยาจิ้นจู่ก็ตกอยู่ในสภาวะเลื่อนลอย มีสติคืนมา นางจึงคว้าจับแขนเสื้อบิดาไว้
คุณหนูสี่สกุลเจินเล่า คุณหนูสี่สกุลเจิน
ในเวลาอันรวดเร็วนี้ หยงอ๋องจึงยังมิทันเข้าใจ ชูหยาจิ้นจู่กลับไม่ต่างอันใดกับคนที่ตื่นขึ้นจากฝัน
ไม่ได้แล้ว ข้าต้องไปช่วยนาง
นางมองไปโดยรอบอย่างรวดเร็ว เมื่อคิดจะกระโดดขึ้นหลังม้า กลับพบว่าม้ารักนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สุดท้ายจึงนึกขึ้นได้ว่าม้าของนางได้พาเจินเมี่ยววิ่งหนีไปแล้ว ชูหยาจิ้นจู่พลันร้อนใจขึ้นมา นางเป็นนายของม้าดุดันตัวนั้น ไม่มีผู้ใดจะเข้าใจมันได้มากกว่านางอีกแล้ว บรรดาผู้คนที่เข้ามาเพื่อจะช่วยพยุงล้วนชะงักชะงันไป ชูหยาจิ้นจู่แย่งเอาเชือกจากคนที่อยู่ใกล้นางมากที่สุดไว้ แล้วดึงคนผู้นั้นลงมา
เอาม้าให้ข้ายืมเดี๋ยวนี้ รีบขวางทางองค์หญิงไว้
เจาเฟิงตี้และหยงอ๋องร้องขึ้นพร้อมกัน มิต้องให้พวกเขาพูด คนเหล่านั้นก็ลงมือปฏิบัติไปก่อนแล้ว เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นติดต่อกันอย่างกระทันหัน การช่วยไม่ทันท่วงทีนั้น อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพราะเรื่องเกิดขึ้นเร็วยิ่ง แต่หากให้ชูหยาจิ้นจู่หนีไป ทั้งที่มีคนมากมายอยู่ข้างกายเช่นนี้ พวกเขาคงต้องยอมตายนับพันนับหมื่นครั้งแล้ว ชูหยาจิ้นจู่ถูกห้ามไว้ นางร้อนใจจึงยกมือขึ้นตบหน้าคนที่คว้าข้อมือนางไว้
ชูหยา อย่าได้ทำตัวเหลวไหล
เจ้าเฟิงตี้เดินเข้ามาหา ชูหยาจิ้นจู่อ่อนลงทันที
เสด็จลุง หม่อมฉันต้องไปช่วยนาง
หลานสาวผู้นี้เขาเฝ้ามองนางมาตั้งแต่เล็กจนโต เจ้าเฟิงตี้รักใคร่เอ็นดูยิ่ง การที่ต้องแต่งไปดินแดนหมานเว่ยยิ่งทำให้มีความสงสารเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน น้ำเสียงที่เอ่ยจึงมิได้แข็งขึงเท่าใดนัก
เราส่งคนออกไปแล้ว แต่ม้านั่นวิ่งเร็วมาก หลัวซื่อจือตามไปด้วย มีเขาอยู่ นางไม่มีทางเป็นอันใดแน่
ชูหยาจิ้นจู่ตกจากหลังม้า นางอึ้งงันอยู่นาน จึงมิเห็นเหตุการณ์หลังจากนั้น ดวงตาจึงเต็มไปด้วยความกังวล
เสด็จลุง ธนูนั่นพุ่งมาที่หลาน แต่คุณหนูสี่กลับเข้ามารับแทน นาง นาง
กล่าวถึงตรงนี้ก็ไม่อาจเอ่ยต่อไปได้ น้ำตานางคอเบ้าขึ้นมา แต่เพราะอยู่ต่อหน้าคนมากมาย จึงมิยอมแสดงความอ่อนแอของตน นางกัดริมฝีปากเพื่อข่มกั้นมันไว้ ตอนนั้นเจ้าเฟิงตี้อยู่ไกล ทั้งยังถูกรุมล้อม จึงเห็นไม่ถนัด เมื่อได้ยินชูหยาจิ้นจู่เอ่ยเช่นนี้ จึงปลอบใจว่า
คุณหนูสี่สกุลจันเป็นคนมีวาสนา นางจะต้องไม่เป็นอันใดแน่
เวลานี้เสียงหนึ่งจึงดังขึ้น
ฝ่าบาท องค์หญิง หูหยินผู้สืบทอดจวนเจิ้นกัวกงมิได้รับบาดเจ็บพะยะค่ะ
เจ้าเฟิงตี้มองกู่มิ่งที่ไปเก็บธนูดอกนั้นกลับมาคราหนึ่ง กู่มิ่งรีบเอ่ยอธิบายว่า
ตอนนั้นหม่อมฉันเห็นชัดเจนยิ่ง ธนูดอกนี้พุ่งเข้าปะทะกับกริชที่อยู่ในมือฮูหยินพอดี
กล่าวถึงตรงนี้ใจก็เต้นแรงขึ้นมา ของสิ่งนั้นคือกริชกระมัง แต่มิคล้ายเลย มันใหญ่กว่ากริชอยู่มาก ขณะที่กู่มิ่งกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น กลับมีคนปากมากเอ่ยขึ้นว่า
ใต้เท้ากูดูผิดแล้ว
ผู้ใดช่างกล้าตัดบทเช่นนี้ กูมิ่งพลันเงยหน้าขึ้น หวังจะถลึงตาใส่ แต่เมื่อเห็นว่าเป็นองค์ชายหก จึงสงบเสงี่ยมท่าทีลง ชูหยาจิ้นจู่หน้าขาวซีดทันใด
ดูผิดหรือ พี่หก พูดเช่นนี้ นางได้รับบาดเจ็บงั้นหรือ
มุมปากองค์ชายหกขยับยกขึ้น
มิได้รับบาดเจ็บ
ชูหยาจิ้นจู่กับขมวดคิ้วมุ่น
แล้วท่านจะบอกว่าใจเท้ากูดูผิดได้อย่างไรเล่า พี่หก เวลานี้แล้วท่านยังพูดเหลวไหลอีก เขาดูผิดจริงๆ ที่เจินเมี่ยวถือไว้ ใช่กริชที่ไหนกันเล่า เป็นมีดทำอาหารชัด
ๆ มีดทำอาหารหรือ คนทั้งหลายมีสีหน้าคล้ายถูกฟ้าผ่ากระนั้น ทุกอย่างพลันเงียบไปทันที ได้ยินเพียงเสียงนกร้องเท่านั้น ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นในใจ ฮูหยินผู้สืบทอดจวนเจิ้นกัวกง คิดอันใดอยู่กันแน่ ถึงได้พกมีดทำอาหารไว้ในอกเสื้อ มิถูก หากเป็นกริชเล่มหนึ่งจริงๆ ด้วยรูปร่างที่เล็กแคบของมัน อาจจะสลัดธนูไม่อยู่ก็เป็นได้ เช่นนั้นธนูคงได้แทงทะลุร่างนางแน่ เมื่อคิดถึงตรงนี้ คนทั้งหลายต่างก็ต้องตกใจ ฮูหยินคุณชายผู้สืบทอดจวนเจิ้นกั๋วกง ช่างโชคดีนัก ใช่แล้ว ฝ่าบาทเคยตรัสว่าฮูหยินผู้สืบทอดนั้นเป็นคนมีวาสนา คนทั้งหลายต่างหันไปมองเจาเฟิงตี้ แววตาเต็มไปด้วยความเลื่อมใส เจาเฟิงตี้รับรู้ได้ถึงสายตาของเหล่าขุนนาง ความภาคภูมิใจพลันเกิดขึ้นมาทันที เขากระแอมไอแล้วเอ่ยว่า
ชูหยา ได้ยินแล้วหรือไม่ คุณหนูสี่มิได้รับบาดเจ็บ ทั้งยังมีหลัวซื่อจือตามไปด้วย ด้วยความสามารถของหลัวซื่อจือ เขาจะต้องปกป้องนางได้แน่
ชูหยาจิ้นจู่ได้ฟังแล้ว จึงค่อยๆวางใจลง เจาเฟิงตี้หมุนกายกลับไป
เอาล่ะ ตามเรากลับไปพักผ่อนที่ตำหนักเถิด
คนทั้งหลายต่างขึ้นขี่ม้า ตามเจาเฟิงตี้ไป ตั้งแต่ต้นจนจบ เจาเฟิงตี้มิได้หันไปมองไท่จือที่เหม่อลอยดั่งวิญญาณหลุดจากร่างแม้เพียงสักครั้งเดียว สตรีสูงศักดิ์เหล่านั้นตามมาถึงพอดี ไท่จือเฟยยังไม่ทราบเรื่องราวก่อนหน้านี้ เมื่อเห็นไท่จือมีสีหน้าแปลกไป ก็เข้าใจว่ากำลังเสียขวัญ จึงเข้าไปปลอบโยน ไท่จือกลับตำหนักเถิด หม่อมฉันจะต้มน้ำแกงสงบใจให้พระองค์ดื่ม ประโยคหลังยังมิทันได้เอ่ยจบ ก็ถูกสายตาเย็นชาสิ้นหวังของไท่จือแช่แข็งไว้เสียแล้ว ไท่จือเฟยอ้าปากขึ้น คล้ายจะเอ่ยสิ่งใด แต่ก็เงียบลงในที่สุด ไท่จือผลักไท่จือเฟยให้พ้นทาง แล้วพลิกร่างขึ้นบนหลังม้า ไท่จือเฟยมองสำรวจคราหนึ่ง จึงเดินไปหยุดที่หน้านางเจียง นางเจียง เจ้ามาที่นี่กับองค์หญิงก่อนใคร น่าจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้น นางเจียงตัวสั่นสะท้านไปทั้งร่าง สีหน้าย่ำแย่อย่างยิ่งยวด พลันส่ายหน้าเอ่ยว่า หม่อมฉันไม่รู้ หม่อมฉันไม่เห็นอันใดทั้งสิ้น นางจับเชือกไว้แน่น แล้วพุ่งทะยานไปหาโอหยางเจ๋อ อย่างไม่แม้จะใส่ใจต่อมารยาทที่พึงกระทำ ไท่จือเฟยเห็นเช่นนี้แล้ว จึงมิถามให้มากความอีก แล้วรีบตามไท่จือไป ครั้นกลับถึงเรือนหลังตำหนัก นางเจียงจึงเริ่มรู้สึกว่ามือเท้าอ่อนแรง นางคว้าแขนโอหยางเจ๋อไว้แล้วเอ่ยว่า
ท่านพี่ ข้าเสียมารยาทแล้ว ไท่จือเฟยจะลงโทษข้าหรือไม่
แววตาของโอหยางเจ๋อคลุมเครือไม่สดใส เขาเอ่ยช้าๆว่า
เกรงว่าต่อไป ไท่จือเฟยคงมิได้ใส่ใจเรื่องนี้แล้ว
แผ่นดินนี้อาจเกิดความวุ่นวายขึ้น
เช่นนั้น น้องเจินจะเป็นอันใดหรือไม่ ไม่หรอก หลัวซื่อจือวรยุทธ์สูงส่ง จะต้องปกป้องฮูหยินตนได้แน่ บางทีพวกเขาอาจจะกลับมาทันกินอาหารมื้อเที่ยงนี้ด้วยซ้ำ
น่าเสียดายที่ทุกคนคาดการณ์ในทางที่ดีมากเกินไป กระทั่งฟ้ามืด กองกำลังที่ออกไปค้นหาคนก็กลับมา จึงทราบข่าวว่าไม่มีความคืบหน้าใดเลยต่างหาก
เหตุใดจึงหาคนไม่พบ
เจ้าเฟิงตี้ทุบโต๊ะแสดงอิทธิฤทธิ์ของพญามังกรเต็มที่ คนที่อยู่หัวแถวคุกเข่าลงข้างนึงอย่างขอรับโทษ
หม่อมฉันไร้ความสามารถ ทั้งที่ออกไปตามหาตามทิศทางนั้นแล้ว แต่ก็หาหลัวซื่อจือไม่พบพะยะค่ะ
บริเวณโดยรอบของตำหนักเป่ยเหอแห่งนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่นัก เมื่อท้องฟ้ามืดก็ยิ่งไร้หนทางที่จะหาเจอ
หมายังไม่ตาย มันจะเปลี่ยนทิศวิ่งไม่ได้เชียวหรือ ออกไปหาให้ทั่วทุกทิศ ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องตามหาคนกลับมาให้ได้ น้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะ
หากออกตามหาตามทิศทางที่ม้าวิ่งไป แล้วเหตุใดจึงหาหลัวเทียนเฉิงและเจินเมี่ยวไม่พบเล่า บริเวณโดยรอบของตำหนักเป่ยเหอมิใช่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไร้เส้นขอบเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีผืนป่าใหญ่และพื้นที่ต่ำสูงสลับกันไปมาอีกด้วย เมื่อหลัวเทียนเฉิงเห็นม้าวิ่งเข้าไปในป่าทึบด้วยความเร็วเช่นนี้ หากพุ่งชนเข้ากับต้นไม้เก่าแก่ ม้าคงต้องตาย คนคงต้องดับเป็นแน่ หลัวเทียนเฉิงนั่งอยู่ด้านหลังเจินเมี่ยว เขาโอบนางเอาไว้ในอ้อมกอด แล้วเอ่ยขึ้นข้างหูว่า
คุณหนูสี่ เจ้าหลับตาลงเสีย
หลับตาแล้ว เจินเมี่ยวหลับตาลงอย่างเชื่อฟัง ม้าวิ่งเร็วเพียงนี้ เร็วเสียจนคนอกสั่นขวัญแขวน แต่เพราะด้านหลังมีคนอยู่อีกผู้หนึ่ง จิตใจจึงสงบลงได้อย่างประหลาด ข้าทิ้งมีดไปแล้ว นางตื่นเต้นจนลืมว่ามีดที่ตนเก็บไว้นั้นถูกทิ้งไปแล้ว
ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไร
หลัวเทียนเฉิงเอ่ยกระซิบอยู่ข้างหูเจินเมี่ยว แล้วกอดนางกระโดดลงจากหลังม้า อาจเพราะฝนตกติดต่อกันหลายวัน พื้นที่ที่คนทั้งสองกลิ้งไปนั้น จึงเป็นเพียงดินนิ่มๆ และเมื่อมันต้องแบกรับน้ำหนักของคนทั้งสอง ไม่นานพวกเขาก็จมลงไป หลัวเทียนเฉิงกลิ้งลงไปด้านข้าง คิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นเนินชัน คนทั้งสองจึงกลิ้งลงไปไม่หยุด เจินเมี่ยวรู้สึกอยู่รางๆ ว่าตนกลิ้งมานานดั่งชั่วชีวิต คล้ายว่าจะไม่มีวันสิ้นสุดกระนั้น ชั่วขณะที่กำลังจะหมดสติ จึงนึกถึงวาจาประโยคนึงขึ้นมา บัดซบยิ่ง หากวาจาของบุรุษเชื่อถือได้จริง แม่หมูคงปีนต้นไม้ได้เป็นแน่ ตอนที่เจินเมี่ยวฟื้นขึ้นนั้น นางรู้สึกปวดตามเนื้อตัวยิ่ง ประหนึ่งร่างถูกแยกออกเป็นชิ้นๆก็มิปาน ไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตา นางกัดลิ้นเพื่อเรียกสติตน แล้วฝืนลืมตาขึ้น สิ่งที่เห็นในครรลองสายตา คือท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มืดดำไร้รอยต่อ ดาราดวงน้อย ส่งแสงวาวระยับล้อมรอบจันทราไว้ ในช่วงเวลาอันกระทันหันเช่นนี้ เจินเมี่ยวจึงยังมิทันรู้ตัวว่าตนอยู่ที่ใดกันแน่ หลังจากนั้นไม่นานสติปัญญาก็เริ่มฟื้นคืนมาและระลึกย้อนหลังถึงเหตุการณ์ทุกอย่างอีกคราตอนนั้นนางหลับตาลงอย่างว่าง่ายทั้งโยนมีดทิ้งแล้วหลัวเทียนเฉิงก็อุ้มนางกระโดดลงจากหลังม้าหลังจากนั้นก็ไม่ทราบแล้วว่าตนกิ้งไปถึงที่ใดใช่แล้วหลัวเทียนเฉิงเจินเมี่ยวรีบหันไปมองบริเวณโดยรอบอย่างหวาดหวั่นใจร่างสีน้ำเงินเข้มนอนนิ่งไม่ขยับเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลนัก ยามราตรีเช่นนี้หากมิใช่แสงจันทร์ส่องสว่างมากพอเกรงว่านางคงมองไม่ออกแน่เจินเมี่ยวลุกคุกคานเข้าไป ซื่อจือ เห็นชัดว่าอาภรณ์ด้านหลังของคนผู้นั้นขาดลุ่ยดูไม่ได้ไปนานแล้วทั่วร่างมีบาดแผลขีดข่วนทั้งหนักบ้างเบาบ้างนับไม่ถ้วนเจินเมี่ยวปวดแป๊บขึ้นมาในใจนางข่มความหวาดกลัวไว้แล้วยื่นมือไปจ่อที่จมูกเขานางผ่อนลมหายใจโล่งอกดุจคนที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็มิปาน เจินเมี่ยวค่อยๆพลิกตัวหลัวเทียนเฉิงขึ้นตรวจดูอย่างละเอียดอยู่เป็นนานนอกจากบาดแผลที่ขีดข่วนด้านหลังนั้นแล้วที่ร้ายแรงที่สุดคงเป็นต้นขาด้านซ้ายที่ถูกกิ่งไม้แหลมปักคาอยู่ลึกไม่น้อยแม้เลือดหยุดไหลไปนานแล้วแต่กิ่งไม้ยังคงปักคาอยู่มองแล้วทำให้คนแตกตื่นตกใจยิ่งยามราตรีช่างมืดมนเหลือเกินนางต้องเดินเข้าไปมองใกล้ๆจึงสามารถเห็นได้ถนัดว่าเป็นสิ่งใดภายใต้แสงอันเลือนรางจากจันทรานางโค้งกายก้มหน้าหาอยู่นานในที่สุดก็เห็นบุปผาดอกเล็กขนสีม่วงมันคือต้นชื่อใช่แม้ต้นชื่อใช่จะพบเห็นได้ทั่วไปตามภูเขาและป่าย่อมๆแต่มันกลับเป็นของวิเศษที่หาได้ยากยิ่งมีครั้งหนึ่งที่นางออกไปปีนเขาคนเดียวไม่ทันระวังจึงหกล้มได้รับบาดเจ็บนักท่องเที่ยวผู้หนึ่งผ่านมาจึงใช้สิ่งนี้หยุดเลือดให้นางนางค่อยๆดึงรากมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังแล้วกลับไปหาหลัวเทียนเฉิง เจินเมี่ยวสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อรวบรวมสมาธิแล้วฉีกอาภรณ์บนร่างตนออกมากดขอบแผลไว้นางกัดริมฝีปากตนหลับตาลงดึงกิ่งไม้ออกมาทันทีแล้วใช้ผ้าปิดที่บาดแผลอย่างรวดเร็วเสียงร้องหึดังขึ้นหลัวเทียนเฉิงลืมตาขึ้นมาทันใดแล้วเอ่ยด้วยกระแสเสียงโกรธกรุ่น
คุณหนูสี่ เจ้าจะฆ่าสามีตนเองหรือไร
โลหิตสดซึมทะลุผ้าออกมาเปรอะเปื้อนนิ้วมือขาวผ่องดุจหยกงามนั้นอย่างรวดเร็วเจินเมี่ยวไม่มีเวลาแม้จะใส่ใจคนที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาผู้นั้นนางคว้ามือเขาไปวางกดไว้บนบาดแผล กดไว้ก่อน หน้าหลัวเทียนเฉิงขาวซีดทว่าในตากลับสว่างใสเป็นพิเศษเขาจ้องคนตรงหน้าไม่วางตาเจินเมี่ยวยัดต้นชื่อใช่เข้าปากตนไปทั้งรากท่ามกลางอาการอึ้งงันของหลัวเทียนเฉิงเจินเมี่ยวคุ้นชินกับอาหารเลิศรสมาตลอดสิ่งนี้ขมจนน้ำตานางแทบไหลออกมาแล้วทว่าปากกลับมิหยุดเคี้ยวเลยผ่านไปครู่หนึ่งนางก็เอาสมุนไพรที่เคี้ยวจนละเอียดแล้วใส่แผลให้เขา แววตาหลัวเทียนเฉิงพลันเปลี่ยนเป็นล้ำลึก
คุณหนูสี่ เจ้าทำอันใดกัน
หยุดเลือดให้ท่านอย่างไรเล่า
เจ้ารู้ว่าสิ่งนี้ใช้หยุดเลือดได้
ความลำบากเช่นไร เขาล้วนพบเจอมาแล้วทั้งสิ้น ช่วงสงครามอันยาวนานในชาติก่อน ทำให้เขารู้ว่าต้นหญ้านี้มีสรรพคุณหยุดเลือดได้ ทว่าผู้ใดบอกเขาได้บ้างว่าเหตุใดสตรีที่ถูกเลี้ยงดูอยู่แต่ในเรือนกลับทราบเรื่องนี้เช่นกัน เขาอยากจะรู้ยิ่งว่านางจะตอบคำถามนี้เช่นไร เจินเมี่ยวเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด วาจานี้มิใช่ไร้สาระยิ่งหรอกหรือ หากไม่ทราบแล้ว ไยข้าต้องเอามันมาใช้หยุดเลือดให้ท่านเล่า หลัวเทียนเฉิงบิดเบ้มุมปากตน ความรู้สึกที่ถูกมองว่าเป็นคนโง่งมนี้คือเรื่องราวใดกัน มิถูกสิ สตรีโง่งมผู้นี้ตอบอันใดมักมิตรงคำถาม เมื่อครู่ที่เอ่ยถามไป เขาหมายความเช่นนั้นหรือไรกัน ครั้นคิดจะลุกขึ้นมาถกเถียง ก็เจ็บแผลจนต้องสูดปาก อย่าขยับ มืออุ่นร้อนกดลงมาทันใด เจินเมี่ยวก้มหน้าลง ล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าสะอาด มาพันบาดแผลให้เขา เมื่อเสร็จก็อดชำเลืองมองบริเวณเหนือแผลนั้นมิได้ อื้ม ต้องตรวจสอบบริเวณนั้นสักหน่อยดีหรือไม่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ